I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the f a k e i s If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up don't slow up. ตอนนี้ก็ขับมายังไม่ถึงจุดยุทธศาสตร์ของครับแต่ได้งานแล้ได้งานแบบ2ง,งานครับ200บาทเดี๋ยวเราต้องโทรสอบถามลูกค้าก่อนว่าสินค้าชิ้นใหญ่ไหมเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ใส่ลูกค้าไม่รับนะครับตอนนี้ แต่ลูกค้าอีกท่านหนึ่งเขาคอนเฟิมมาแล้วว่าเป็นสินค้าชิ้นเล็กน,นะครับ้างั้นเราไปหาลูกค้ากันเลยครับไม่ต้องลัวหาละถ้าไปชิ้นใหญ่เราก็อาจจะต้องยกเลน,นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ5นาทีป,ปั๊บเดินทาครับ Think I'm okay at last But I don't know if that can erase all the past And the pettiness A reflection of the emptiness Hilarious You think you're worth my time You're delirious Mysterious Because you are by the I want you to hear words You can say them back I want you to feel free from the chains at last And to believe in what you got It was built to last Now that I've been put through hell I never got anyone's ตอนนี้เราก็เดินเข้าไปรับสินค้าในตลาดนะครับตอนนี้ยังหาร้านอยู่เลยครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนไปเดินทางต่อ ตอนนี้เราก็ได้รับสินค้าครบแล้วนะครับต่อไปเราก็เดินทางไปส่งครับงานนี้201รบาทไปเดินทาง <So> ตอนนี้เราก็ส่งสินค้าให้ลูกค้าคนแรกแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเดินทางไปส่งสินค้าให้ลูกค้าคนที่2อนะครับระยะทาง14กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ27นาทีก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับไปเดินทางต่อครับ Now that เรียบร้อยแล้วนะครับส่งทั้งสองงานเรียบร้อยอจุดแรกก็คืออ่อนนุชนะครับจุดแรกไปส่งที่อ่อนนุชเรียบร้อยแล้วก็ต่อจากอ่อนนุชมาที่เจริญนครระยะทางก็20กว่ากิโลนะครับได้เงินมา201บาทก็ถือว่าโอเคเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากจะปฏิเสธงานนะครับผมจะรับทุกงานนะครับเราขับรถไปที่อุดมสุขนะครับ I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. ตอนนี้เราก็มาถึงแหล่งทำมาหากินของเราแล้วนะครับรก็คือโุรดมงุขครับใช้เวลาขี่รถกลับมาประมาณครึ่งชั่วโมงตั้งแต่ขับรถออกมาตอนนี้ก็เพิ่งได้นั่งนะครับเพราะว่าขี่รถออกจากเทพลักมาจนถึงที่ สี่แยกบางนานแล้วงานมันเด้งพอมันเด้งปุ๊บหนึ่งงานพอเข้าหนึ่งงานแล้วมันมีงานเขาเรียกว่างานแปดงานแบบก็คือรับสองงานแล้วก็ส่งสองงานนะครับรับจากจุดแรกจากโรงสุขแล้วก็ไปอ่อนนุชและไปจบที่สะพานพระเจ้าตากสินครับแถวจเจริญน,นครใช้เวลาขี่รถไปก็ไปกลับก็ร่วมชั่วโมงนะครับได้เงินมา200บาทก็ถือว่าโอเคครับและเราก็มานั่งรออีกไม่รู้ว่าจะเข้ากี่โมงนะครับตอนนี้ เวลา string, 2องทุ่มยีแล้วนะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่างานต่อไปมันจะเข้ากี่โมงครับมานั่งรอหลังจากที่เรานั่งรออยู่ประมาณส0ินาทีแล้วนะครับงานเข้าแล้วครับ 127บาทน่าจะรับจากที่เดิมนะครับที่ที่เคยรับไปเมื่อ2วันที่แล้วนะครับโทรสอบถามลูกค้าเรียบร้อยแล้วสินค้าชิ้นไม่ใหญ่นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสู่ที่เดิมนะครับไปเราเดินทางไปงรับสินค้า I've chasing I died I've several been dream ages been making modern kingdom for the taking Now that been the that through a for for put Now out ตอนนี้เราก็ได้รับสินค้าแล้วครับระยะทางที่เราจะไปก็16กิโลนะครับไปพร้อมแล้วเดินทางกันครับ ส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้งานเมื่อกี้ก็น่าจะได้1 2 4่บาทนะครับพอดีมาส่งใกล้ๆที่พักด้วยก็คิดว่างานนี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายแล้วก็กลับไปพักผ่อนเลยนะครับปันบเราไปเจอกันที่ห้องพักไปสรุปยอดกันครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับได้2งานงานแรกส่ง2ที่นะครับส่งออนนุษกับส่งแถวสะพานพระเจ้าตากสินนะครับเป็นงานที่2แล้วก็กลับมาที่อุดมสุขเหมือนเดิมหลังจากนั้นก็รับจากอุดมสุขมาส่งแถวเทพารักษ์นะครับก็ใกล้ที่พักพอดีก็เลยพอแค่นี้นะครับ วันนี้ก็รายได้ทะลุเป้าครับ327บาทสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ